พวกเราติดคุกทำไมนะ ถามหน่อยคุณหมูคุณกระดูกไปติดคุกเพราะอะไรหรอเอ้ย พวกคุณ เอ้ยอย่าทำอะไรพวกเราเลย พวกหมูติดคุก คุณหมูติดคุกเพราะอะไรหรอ
พี่ไปขโมยมะม่วงป้าข้างบ้าน
แล้วเป็นแล้วก็ติดโดนป้าข้างบ้านโทรเรียกตำรวจติดคุกเลยเหรอ
ใช่
แล้วคุณกระดูกล่ะ
โอ้ย อีกระดูก ถูกไหม
คุณกระดูกได้ยัง
เออ
จำได้ไหม
เออกระดูกเร็ว
หรือติดคุกมานานจนลืมแล้ว พูดดังๆเลยคุณกระดูกพูดดังๆ
ๆก็ได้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  อีกระดูกติดคุกเพราะว่า เสียค่ะ ขาหมาข้างบ้านหัก
ฮะทำหมาหาหมา หมาหมาขาหมาข้างบ้านหัก
ใช
คนข้างบ้านเขาก็เลย
่
โทรแจ้งตำรวจแล้วก็ติดคุกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ส่วนผมนั่นล่ะ
เป็นคือหมา Skibidi Toilet ที่หายากเขาเลยต้องจับติดคุก
<laughs> หมา Skibidi Toilet ไม่น่าเชื่อว่าจะมีจริง
มีอยู่จริงๆ
ส่วนผม
แล้วพิมพ์อ่ะพิมพ์พิมพ์โดนอะไร
ส่วนผมเหรอ ผมไปขอยืมสบู่ป้าข้างบ้านมาใช้แล้วทำสบู่ตกท่อ ป้าข้างบ้านเลยโทรแจ้งตำรวจจับผมเลย แค่สบู่ก้อนเดียว
เป็นคดีที่โหดร้ายมาก
<laughs> คุณหมูคุณกระดูกมารวมตัวกันเร็ว มารวมตัวกันตรงนี้
โอเค โหกิน ไม่ไหว
เฮ้ย คิดว่าเราควรออกจากคุกดีไหมหนีออกจากคุก เราควรแหกคุกกัน เอาไหมคุณหมู
ใช่ใช่ใช่เราต้องหาทางออกจากที่นี่
คุณกระดูก ไปกันไปทางนี้ นี่ทางนี้ผมเก็บมา ผมเก็บไว้ตั้งนานเลยนะ ไม่เคยบอกใครเลยนะ คุณหมูมาเร็ว เดี๋ยว ปิดก่อนแชท ดีนะตำรวจเขา เขาไม่ค่อยมาหาเราเขามาหาเราแค่ ปีละครั้งเมื่อกี้เป็น ปีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอีก ห้าสิบปีข้างหน้าเราถึงจะได้ออกจากคุก <laughs> เราเลยต้องหนีออกมา นี่เขาเรียกว่าคนฉลาดเกมโกง ฉลาดเกมโกงครับ <laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่ ปรมาจารย์โอ้ยผมตาย ผมตาย
คุณไม่คุณไม่ปรมาจารย์เลยนะครับเนี่ย
นี่เอ้า
ว้าย
ใคร
นี่คุณเล่นไม่ได้หรอครับ
ใครตายเป็นไข่เน่านะครับ ไข่
ใครตายเป็นไข่เน่า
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 อ้าว ผมเผลอตกลงมาโอ้ยกระดูกหักเลย
รอกระดูกก่อนรอ รอกระดูกก่อน
ช่วยด้วย
รอกระดูกก่อน
ช่วยผมด้วยผมกระดูกหักเลยโอ้ย
โอ๊ะ
เสียงอะไรอะ
โอ๊ย โอ๊ย
น่ากลัวมากเลยอ่า <laughs> ไม่ค่อยน่ากลัว เอ๊
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อกี้เขาบอกผม เฮ้ยตรงนี้จะถึงตรงตำรวจแล้วอย่าเพิ่งไปเราต้อง
ใช่ใช่พัดระวังนะตำรวจมานะ
ประชุม เราต้องประชุมกันก่อน
เราต้องรีบวิ่งไปพร้อมกันนะ
ตำรวจทุกคนนะเขาจะเฝ้าตรงนี้กันหมด ซึ่งเมื่อกี้ เป็นผู้หญิงที่เขาไปขโมยถั่วงอกมา <laughs> ขโมยถั่วงอกบ้านผมมาเขาเลยถูกตำรวจจับ แล้วเขาก็นั่น เขาก็ถูกไฟฟ้า คุณ คุณตำรวจเขาให้ไป นั่งเก้าอี้แล้วถูกไฟฟ้าช็อตตาย
เขาเขาเรียกว่าสารภาพคดีแปลว่าผู้หญิงคนนั้นเขาโกหก มาเขาพูดความเท็จ
เขาเป็น เขากลายเป็นผีจูออนเลย
ใช่พร้อมไม่พร้อม
ไปกัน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 พร้อมยัง
หนึ่ง
สอง
สอ ง
สาม
สาม
ไป
แต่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 
โอ้โอ้ โอ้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 ทุกคนทุกคนทุกคนโอ้มันมันโหดมาก
เฮ้ยพี่ พี่หันด้านหน้าไม่ได้ทุกคนช่วยด้วย
โอ้ย
ตายปะ
ผมตายผมกรีดเสียงแหบเลย
ชีวิต
ผมว่าผมต้องเอาจริงแล้วทุกคน เอาจริงเอาจริงเอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจัง
จนจำว่าฉันเดินไม่ได้
โอ้ my god อะไรนะคุณหมู
stop ก่อน stop ก่อน
โอเค เจอกันตรงนู้นนะทุกคน มาแล้วครับทุกคน อย่าแกล้งกันนะ
ไม่เคยแกล้ง
ไปพร้อมกัน อ้าว คุณหมูก็ชั่ว ไปเลยไม่แกล้งแล้ว ไปก่อน อะไรเนี่ยคุณหมูเดี๋ยวตามไป โอ้ยคุณหมูมา มาเร็ว มาเร็วคุณหมู มาเร็ว
ไม่ต้องดึงพี่ลงเอง
ไม่ต้องดึงผมก็ลงนะ ดึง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 ไปแล้วไปแล้วไปจริงแล้วอ้า ไปเลยไปเลยไปจริงแล้วไปกันเลยไปกันเลย
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันนะ
ได้เลยทุกกา
พี่พีมไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ได้
เอ้า ไม่ได้กด พีมกด
มือมันไปโดน
หนึ่งสองสาม ไม่ได้อะ เอ้ยเจะไปแล้ว ใครแกล้งขอให้
ไปแล้วไปไปกันจริงๆแล้วไปกันเลยไปกันเลย คุณหมูไปก่อน
ขอตั้ง
คุณหมู
ขอตั้งหลักก่อน
มาแล้วมาแล้วโอ้ ผมลงแอร์ไม่ต้องให้ใครดึง
เอ้าเซฟพอดี
เอาพ เซฟพอดีเนาะคนเทพเขาต้องทำกันอย่างนี้ เออ
ว้า
บอกเลยไฟไม่ใช่ไฟ อยู่ในปาเต้แล้วยังกับไฟเย้า เออสายเดซี่เลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ร้องแหละ นี่เขาเรียกว่าคนเทพ มาเลยมาเลย มาล้างหน้ากันก่อนล้างหน้า
อุ้ยน้ำสกปรกอย่างนี้พี่ไม่ล้างหรอก
ห้องพยาบาลด้วยนะ อย่าเข้าใกล้ เกินไป
เกินไป
ใครไปก่อนผมไปก่อนโอ๊ย เฮ้ยทุกคนอยากรู้ ทุกคนอยากรู้แล้วสิว่าเป็นไรเดี๋ยวผมดูให้ โอ้มันจำสเกลแรงมาก
กันหมดเลย
โอ
จนส้เกลโคตรแรง
ยมันคือน่ากลัว
เก่งมากค่ะพี่ต่อย
ครัวคุณต่อย
เนี่ยผ่านด่านนี้ไปเนี่ยแหละพี่จำได้ พอผ่านไปปุ๊บมันจะเป็นตรง
นี่โอ้ย ผมโดน
โรงอาหารกว้าง
ผมโดนอัด อ้าผมโดนแทง
ๆนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
นี่ นี่เขาเรียกว่าเทพ ปีนเชือก อืม ตรงนี้ผมเคยดูคนอื่นมาค่ะ พี่แป้ง พี่กาย
พี่พัก
หรือใครทั้งนั้นที่เคยเล่นนะคะ
เออพี่จำได้ว่าว่ามันโดดขึ้นไม่ได้ที่หลายรอบมาก พร้อมไม่พร้อม
ผมขอตามใจก่อนนะ
แต่แบบ
ไปกันเลย
แต่พี่ว่าน่าจะเป็นอีกแมปหนึ่งนะ
อืม ผมกลัว
พี่ไม่รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปพร้อมกันดีกว่า
หนึ่ง สองสามไป เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน ไหม ไม่เอา เนี่ยฉากในตำนานตรงนี้
ว้าวว้าว I think my love
เฮ้ย นี่มันตำรวจนี่นา เอ้ย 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 นี่มันตำรวจนี่นา ผม ผมควรทำไงดีอะเฮ้ย ขึ้นมาได้แล้ว
เหลือกระดูก
เหลือแต่คุณกระดูก แต่คุณจะกระดูก คุณกระดูกจะกลายเป็นกระดูกเหมือนกับผู้คุม โอ้ มาแล้ว มา มาเลย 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 โอ้ ผู้คุมที่นี่ก็กากเหมือนกันนะเนี่ย วันก่อนเราเพิ่งโดดเรียนมาได้ อันนี้เราก็มาติดคุก
วันนี้เราก็ติดคุกเลย
อันนี้ใครเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ my god ก็เป็นศพคนกระเด็นไป
ชีวิต
ผมจะไม่ให้คุณหมูกับคุณกระดูกไป <laughs> ผมล่อนไปมั่งอ้า
โอ้ ยมาต้อง
โอ้ my god มันก็ง่าย
มันจะได้สุด
อืม อ้า โดนบทนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องทำตามสูตรผมถ้าอยากผ่าน อยากผ่านต้องทำตามสูตรผม เราต้องทำแบบนี้ นี่ นี่ กระโดดไป กระโดดถีบ โอ้ย โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
เกิดไป
เออ เจ็บที่ใครใครเขา ว่าว่าคนใจ
หลายใจ
ร้า ย
เกลียดตัวเองจริงๆที่ คนละ ไม่พี่ว่ามันน่าจะคนละเพลงกันนะ
ฮ่าฮ่า
โอ้ย
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า จะชาตินี้จะชาติไหน
ยังไงอะ
หัวใจจะมีเพียงเธอ เสียง คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน เร็ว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 คุณหมู คนอื่นเขามากันหมดแล้วนะ เอางี้ดีกว่ามีกฎใครตกเป็นไข่เน่า คุณหมูเป็นไข่เน่ารอบที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆไม่ใช่ไข่เน่าธรรมดา ถ้าคุณหมูไม่ผ่านรอบนี้คุณหมูจะเป็นไข่ คุณหมูเป็นไข่เจียวเน่าคุณหมูเป็นไข่เจียวเน่า <coughs> คุณหมูเป็นไข่เอ้ยคุณหมูยังไม่เป็น เอ้ยคุณหมูผ่าน คุณหมูกลายเป็นไข่ ไข่ที่ยังไม่ได้ ไข่ไม่ใช่ไข่ไข่ธรรมดาไข่ ไม่เอาไข่แบบนั้นเราจะเอาไข่ลูกเจี๊ยบ อ๋อลูกเจี๊ยบน่ารัก ประตูทุกแมปมันนี่เขาลงแบบนี้ถึงจะลงวิธีที่เร็วที่สุด ประตูทุกแมปมันเป็นแบบนี้
จำได้
ค้นหาขวานเหรอ ตรงนี้มันต้องมีสิ อันนี้มันห้องที่เราเอาเสื้อผ้ามาซักใช่ไหม โอ้มีมีสิ คลิกหรือแตะอืมเดี๋ยวหาดูก่อนนะ มันต้องอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่นี่ มีไหม ไม่มี นี่ไง มันอยู่นี่ มันอยู่นี่นะ นี่ไงมันอยู่นี่เลยนะทำไมเรามองไม่เห็นเนี่ย ตาบอดชัวร์ ใครอยาก ผมจะท้าทายอำนาจมืด ตำรวจวิ่งมาโคตรเร็วเลย อยากท้าทายอำนาจมืดตำรวจดีกว่า
ขุดได้เลย
อ๋อทุกคนรอด้วยอย่าไปขุดสีแดงนะ อืม อืมง่ายง่าย ไปไม่ได้อะ ไปทางไหนอะทางนี้เหรอมั้ง
ไปไม่ได้ก็แปลว่า
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยหาหากากบาทดีกว่า
เฮ้ย
ถ้าแทนน้ำมือตำรวจ ถ้าแทนน้ำมือตำรวจก็ไม่พ้นเหมือนกันนะ ต้องหาใหม่เลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใหม่ก็ได้ ไม่นานอยู่แล้ว <laughs> ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ คุณกระดูกมาทางนี้แล้วคุณกระดูกมาเร็ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอเค
โอ้เอา My goodness Oh my goodness พิมพ์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยทุกคนขอโทษนะครับที่ใครเบื่อแล้ว อาจจะทุกคนอาจจะเบื่อแล้วที่ผมต้องมาอยู่จุดนี้
พิมพ์อยู่ไหนอะ
ตายอีกแล้วตายรอบที่ร้อยคุณหมูผมตายรอบที่ร้อยแล้ว
อย่าบอกนะว่ายังขุดอยู่อะ
ใช่ผมก็ขุดเล่นๆไปงั้นจะแกล้งตำรวจแต่โดนตำรวจแกล้งคืน ความ ความเร็วนี่มันเป็นของปีศาจจริงๆ ไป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 กันเลย อืม ไปที่ช่องระบายอากาศ บนหลังคาเนี่ยคือจุดแห่งความทรงจำเลยถ้าเล่น Roblox ไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไป ผมรู้เทคนิค เขาต้องเอานี่เอาไม้เอาโต๊ะกั้นด้วยเพื่อจะให้ ให้มาช้าๆนี่โคตรช้า
นี่คะ
ดูนะโอ้ตำรวจโคตรกากเออ
ตอนนี้คะ
โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยพี่จะเลี้ยวได้อะ พี่เลี้ยวไม่ได้อะ
ไปไปไป ไปแล้วคุณหมูคุณหมูต้องขึ้นไปได้
พี่เลี้ยวไม่ได้ ตอนนี้คะตอนนี้อยากไป
คุณ คุณหมูต้องมาได้นะ คนอื่นเขามากันแล้ว
เออตอนนี้คะ
ค้นหาสวิตช์ผม คุณหมูรีบมาเร็วนะ
ว่าเลยค่ะออนนี่
เดี๋ยวตัดไปตอนที่คุณหมูมาเลย
ออนนี่คะ
คุณหมูมาแล้วครับทุกคน คุณหมูมาแล้วครับทุกคนไปกันต่อเลย ห้องรักษาความปลอดภัย เนี่ยเป็นห้องที่เขาใช้ดูพวกเรา กดทุกสวิตช์ทุกคนไปอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ตรง
พิมพ์
คุณหมูครับ คุณหมูครับยืนอยู่ตรงนี้หยุดอย่าขยับหันหลังมา เดินกลับมา เดินกลับมา come back come back เดี๋ยวกดเอง นี่กดแบบมืออาชีพเขากดอย่างนี้ อย่ามา อ้า
ยืนตรงนั้นสิ พิมพ์พี่บูพี่บู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้แล้ว
ไหนวะ
คุณหมูมาเร็ว เอ้า กดอันนี้อ่ะอ้าว อันที่ห้าอันที่ห้า นี่ไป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 กัน ไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไป เฮ้ยนี่ไงหน้าห้องของเรานี่ นี่มันมีคนตายด้วยเหรอ เฮ้ยเสียงอะไร โอ้ย โอ้ยคุณตำรวจใจเย็นค่ะ คุณตำรวจใจเย็นค่ะคุณตำรวจคะ ใจผมมันวิว บอกเลยคุณตำรวจที่นี่โหดกว่า คุณตำรวจที่ไหน ทุกคนไปพร้อมกัน เฮ้ยปั๊บ
ไปพร้อมกันแต่น้องพิมพ์ไปก่อน
อ้าว
ใครครับ
ใครทำ อ๋อไปสองคนต้องไปแค่คนเดียวไปก่อนเลยใครไปก่อนก็ได้
ยังไม่ได้ไปเลย
ยังไม่ได้ไปเลย เคมาแล้ว
คือห้ามตายถ้าตายมันก็จะโดนอ่ะ
ไหน
ไม่นะอืม
เราต้องลองทดสอบกันหน่อย ไม่ใช่ เพราะว่ามันต้องมีอะไร โอ้ ใครตาย ไม่นะ ใครเป็นคนฆ่า
ฆ่าเราต้องฆ่าอายา
แค้นฝังหุ่น ตรงนี้มัน
ไหนพร้อมยัง
ผมบอกเลยผมเป็นเด็กคนนึงที่ตอนเด็กผมเป็น คุณหมูกับคุณกระดูกเขาชอบเปิดทีวีมา แล้วคุณหมูกับคุณกระดูกเคยเปิดจูออน แล้วผมไม่กล้าดูแล้วมันติดหัวผมไปตั้งแต่เด็กจนโต จนตอนนี้ผมก็จำได้อยู่เลย งั้นเราไปกันเลยไหม ผมพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
มันมาจากด้านหลังคุณหมูคุณกระดูกมันมาจากด้านหลังมันมาจากด้านหลังสกิบิดองดองดองสกิบิดำดำดำสกิบิดอยดอยดอยดำดำดำ yes สกิบิดำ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 สกิบิดำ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  yes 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 สกิบิดีบดีบดีดีบดีบดีบดำสกิบิดำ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  yes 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 สกิบิดีบ
แม่คะแม่คะหนูอยากกินกล้วยอยู่ตรงไหนคะ
ไปกันไปกันต่อเลย ใครจะเป็นผู้อาสาสมัครไปครับ ไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลยครับ ไปเลยครับ โดนขังแล้วครับว่าคุณโดนขังแล้วครับอ้าว ของใครของมันเหรอ
วิ่งเราวิ่งกลับมาแล้วก็มากดปุ่มเลเซอร์ให้ค่ายตัวนั้น
ไม
ล่อมันอ่ะ
่ เฮ้ยตำรวจตำรวจ
มันเป็นของใคร
โอ้ my god พี่ ไป ทุกคนไปกันต่อเลย ให้หลบหนีเอ้ยเราเราจะออกไปได้แล้ว เย้
เย้เราจะรอดแล้ว
ผมขอเป็นคนขับรถไฟ ไปนั่งเลยผู้โดยสาร
เอ้า
เอา
ไม่ตาย
เอาทำไมตาย ผมขอเป็นคนกดรถไฟ งั้น อืม โอ๊ยรอด้วยผม ผมตก ผมลาคันต่อไปก็ได้ นี่รถไฟหรูคนเดียวเลยไม่ต้องมีใครมาง้อ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ไปพร้อมกัน
โอเคโอเคโอเค ไปไปไป เฮ้ยอย่าเพิ่ง อยากนั่งด้านบนอ่ะเฮ้ยไปได้ด้วย
จะรอดไปแล้ว
<laughs> บู
เอ้า ทีม
sorry sorry
ไปพร้อมกันพอแล้ว
มาเลยมาเลยกระโดดขึ้นมา
บ๊ายบาย
งั้นผมไปคนเดียว <laughs> เดี๋ยวว่าจะ จะมีอ้า
มาพร้อมกันเร็ว
เดี๋ยวผมเป็นคนกดเดี๋ยวขึ้นไปกันก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันก่อนเลยไปที่พิเศษกันไหม
ๆไม่เอาพี่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงอีก
ได้เลยงั้นผมกดเลยนะ
เกียจ โอเค
งั้นผมขึ้น มาอืม อืม
มันจิ้งมันจิ้งมันจิ้งมันจะมาดึงกันตรงมันจิ้งมันจิ้งมันจิ้งมันดึงกันตรง ไป
มาจึงมาจึงมาช่วยกันดังดำดง
เอา ความทุกข์และทุกข์ไปด้วยในชีวิตเธอเนี่ย เฮ้ย ทำไมรถไฟมัน
โอ้ my god ใครคิดว่าผมจะรอผ่าท้องไอ้แค่ออกมาเหมือน
โอ้ เราตกมาจากรถไฟเราต้องว่ายน้ำ
มันดาจะคลอด
คือชีวิตหนีจากคุกไม่พอต้องมาว่ายน้ำต่อ
ว่ายน้ำโดยมีเศษเด็กโอ้ผมกลายเป็นลูฟี่เกียร์สี่แล้วเด้งดึงเลย
จิ้งจิ้งนำมาดึงดันดมมาจิ้งจิ้งจิ้ง
เย้ เราเอาหนีออกจากคุกมาได้แล้ว <laughs> วันนี้เราจะมาเป็นตำรวจแทนดีกว่า
ผมมาแล้ว
นี่เหรอ ตำรวจวิ่งเร็วด้วยนะ เอ๊ะดูนะตำรวจวิ่งเร็วหนึ่งดึง ดึง ดึงเดี๋ยวเจอทั้งหมดเลยเดี๋ยวกลายเป็นตำรวจ เจอวิ่งเร็วแห่ง ตำรวจวิ่งเร็ววิ่งสูง เรามาเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่าอย่าเพิ่งคุณหมู
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
เรามาเล่น เรายังไม่ไปกันเรามาเล่นเครื่องเล่นกันก่อน
ผมจะไปแล้วครับ
ไม่ เย้มาเล่นชิงช้ากัน
ผม
อืม ชิงช้าติดค้าง โอ้ <laughs> อยากรู้จังว่าจะเป็นไงอ้าว <laughs> เป็นหมูช่วยด้วย โอ้ my god เออตกแมป
นี่มันนี่มันชิงช้าอะไรเนี่ย
ชิงช้ามรณะ เอองั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืม แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วเราจะมีคลิปใหม่ทุกวันนะคะ สวัสดีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย